สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราจะแวะมาดู น้องพี่น้องนะคะของยูมินะคะ แล้วก็แม่นะคะว่าเขายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นคล้ายๆเรือนเพาะชำนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่เรา อ่ามาเอาน้องยูมิไปเลี้ยงนะคะ ตรงนี้จะ เป็นเรือนกระจกอะนะคะ แล้วมันมันมันร้อนคือตอนนี้ก็คือแกเอาไว้เก็บของแล้วนะคะซามูนิมเอาไว้เก็บของ นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกของเล่นอะไรของซุงกับจีฮงนะคะ เนี่ยอ่า พอเอายูมิไปแล้วใช่ไหมคะ อุ้ย เห็นไหม ไม่เห็น โอ้น้องอยู่ตรงนั้นน้องอยู่ฝั่งนู้นนี่นา อ๋อตัวเล็กอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้เห็นแวบๆนะคะ อันนี้ก็คือโบเอาหัวอาหารมาไว้ให้นะคะ แล้วก็มีหัวอาหารเหลวด้วยนะคะ แต่ว่า คือยังไม่เห็นน้องนะคะ ยังไม่เห็นตัวเล็กก็เลยไม่ได้แกะให้กลัวมันจะเสียนะคะ แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆละ อันนี้ก็เอามาให้ ทุกวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าโบก็ไม่ได้มาเนาะ แต่ว่าก็เอาใส่เนี่ยค่ะ เอาใส่ขวดไว้ให้ เผื่อซาโมนิมแกก็ <laughs> เนี่ยซาโมนิมแกก็เอาของมาไว้ให้ แต่น้องไม่กินนะคะ เอาข้าวมาไว้ให้จนแห้งหมดละ ตากแดดด้วย เดี๋ยวขอไปดูน้องฝั่งนู้นก่อน เห็นแวบๆว่าเดินมาทางนี้อ่ะ ตัวเล็ก อ๋อเห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็น อ๋อ เขาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกลับไปใหม่ เห็นแวบๆ ทำยังไงดีนะจะให้น้องได้กินหัวอาหารเหลว จะแกะแล้วก็โยนไปดีไหมนะ เดี๋ยวโบจะแกะแล้วก็ โยนไป ให้น้องกิน แล้วน้องจะได้กินไหมเนี่ยถ้าโยนไป โอ้แต่ตรงนั้นอากาศถ้าจะเย็นดี เดี๋ยวนี่ไง ตรงนี้ก็ไม่เห็นเลยมันมืดมาก ไม่เห็นเลย อยู่แถวๆนี้แหละ น้องเขาน่าจะมาเล่นแถวๆนี้ เดี๋ยวจะเอาอันนี้วางไว้ เผื่อน้องเขาจะมากินนะ อึ๊บ อย่าตกนะ อะ อึ๊บ ไม่เห็นน้องแล้วอะ จะเอาวางไว้แถวนี้แล้วกันนะ แกะแล้ว อุ๊ย โอ๊ย อึ๊บ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ได้กลิ่นก็มา ดมๆแล้วก็กินเลยนะตัวเล็ก คือตรงนี้มันเป็น ตรงนี้มันเป็นหน้าผาลงไปนะคะ ถ้าตกลงไปก็น่าจะเจ็บอยู่ ไม่เห็นน้องอะ ไปแล้ว ไม่อยากกวนเดี๋ยวน้องจะหนี โอเค น้องก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าโบมาโบเห็นแม่เขาเดินแต่ตรงนี้ค่ะ เดินจากตรงนี้ เดินตรงนี้แล้วก็ข้ามไปตรงนี้ โอ้ร้อน นี่นะคะก็ เอาหัวอาหารมาไว้ให้ อันนี้เอามาไว้ให้แม่เขาแหละ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเจอยูมิที่ห้องกันนะคะ